หากเป็นชั่วโมงพักเที่ยง หรือหลังเลิกเรียน คงไม่แปลกที่จะเห็นเด็กๆ วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน หรือเล่นเกมแข่งขันในห้องจนเสียงดัง แต่ความจริงแล้ว เด็กๆเหล่านี้กำลังตั้งใจเรียนกันอยู่ และเป็นการเรียนอย่างสนุกสนานจากคุณครูของพวกเขานั่นเอง
เด็กๆชอบที่จะเรียน อย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยซึ่งเป็นวิชาที่น่าเบื่อ ปรากฏว่าตอนนี้เด็กๆชอบที่จะเรียน เพราะว่าคุณครูมีของใหม่ๆมาให้เล่น แล้วคุณครูมีสื่อการสอนมากขึ้น สืบเนื่องมาจากคุณครูนั่นแหละ พอครูเปลี่ยนนักเรียนก็เปลี่ยน ก่อนหน้านี้ คุณครูเนี่ยจะคิดอะไรไม่ค่อยเก่ง แล้วไม่กล้าที่จะ ทำอะไรแปลกใหม่ ก็ยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆที่ได้เรียนมา ไม่กล้าคิดนอกกรอบ แต่พอเขาดูโทรทัศน์ครูเนี่ยเราพบว่าคุณครูของเราเนี่ยคิดนอกกรอบมากขึ้น แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะผลิตสื่อจากที่เรามีการให้คุณครูนำเสนอนวัตกรรม เราก็พบว่าคุณครูเนี่ย มีสิ่งแปลกใหม่มาให้เราดูมากมาย ทีนี้ครูใหญ่เห็นสื่อของครูอ้อมเนี่ยครูใหญ่ชอบมากเลย ที่ครูอ้อมเนี่ยเอาพัดลม ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยแล้วก็เอามาประดิษฐ์นะแล้วก็ เด็กคงชอบมากเลยนะทีนี้ครูใหญ่ก็อยากจะฟังครูอ้อมเล่านิดนึงว่า มาจากโทรทัศน์ครูแล้วอ้อมก็คิดยังไงที่จะเอาไปทำแล้วจะใช้สอนยังไง
เห็นพัดลมมัน ไม่ได้ใช้แล้วคือมันเสียแล้วก็เลยนำพัดลมมาทำอะค่ะ ให้มันหมุนได้ให้นักเรียนหมุนได้อะค่ะ
ตรงไหนลูกช่วยกันลูกช่วยกันค่ะ กลุ่มหนึ่ง ตรงไหนลูก อ่านว่ายังไงคะ
เริ่มแรกก็คือได้ชมโทรทัศน์ครูในสาระ ภาษาไทยค่ะแล้วก็คุณครูก็คือนำบัตรคำมาให้นักเรียนอ่านแล้วก็เอาบัตรคำมาต่อกันเป็นประโยคนะคะ ก็คือ คุณครูก็ทำตามค่ะแต่ว่าทำไปได้ประมาณ 5-6 ครั้งนักเรียนก็รู้สึกว่า คือทำแต่ว่าไม่กระตือรือร้นละ คุณครูก็ มีจุดอ่อนก็คือ บัตรคำของคุณครูเป็นสีขาวเนาะแล้วก็สีมันไม่ ทำให้เด็กเนี่ยกระตือรือร้นแล้วก็เห็นพัดลมอยู่ข้างบ้านเสียแล้ว ก็เลยเกิดความคิดว่าจะเอาพัดลมเนี่ย มาสร้างเป็นประโยค คุณครูก็ลองผิดลองถูกอะค่ะ เอา2ไม้พัด3ไม้พัดมาซ้อนกันบ้าง แล้วก็เกิด สื่อนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา เป็นชั้นแรกก็จะเป็นประธาน ชั้น2เป็นกริยา ชั้น3ก็เป็นกรรม เมื่อเอาทดลองให้นักเรียน เล่นแล้ว นักเรียนก็รู้สึกว่ากระตือรือร้น อยากจะเรียนรู้ คนที่อ่านไม่ได้ก็พัฒนาตัวเอง คือ ต้องมีส่วนร่วมกับกลุ่มของตัวเองอะค่ะ 1 2 3 ทุกกลุ่มหมุนลูก กลุ่ม2อะไรคะ เก่งมากกลุ่ม2ได้อีก1คะแนน เริ่มหมุนลูก หมุนนะกลุ่ม1อะไรลูก ตรงไหนคะ มือชี้พร้อมกัน เก่งมาก กลุ่ม1ได้อีก1คะแนน ค่ะ เด็กสนุกสนานร่าเริงค่ะ คือ รู้สึกว่ามันเป็นชีวิตของเขา คือวัยของเขาต้องสนุกสนานดีกว่าจะมานั่ง นิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าภาษาไทยนี่ ก็คือธรรมชาติของ วิชาก็คือต้องนั่งนิ่งๆฟังคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเป็นพัดลมอย่างนี้ปุ๊บเด็กสนุกสนานกล้าแสดงออก ยกมือกันทุกคนนะคะ ยกมือที่จะอยากที่จะตอบคำถามเราอยากที่จะบอกเราอย่างเงี้ยค่ะ จากการดูโทรทัศน์ครูเนี่ย คุณครูก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำสื่อทำนวัตกรรมออกมาให้เด็กได้ใช้อะค่ะ เพราะว่า เป็นการกระตุ้นเขา กระตุ้นการเรียนรู้ของเขาอะค่ะ คือ เขารับรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็สนใจเรามากขึ้น ดีกว่าจะให้มานั่งท่องจำกอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้าอย่างเงี้ยค่ะ คือเด็กก็จะท่องจำไปอย่างนั้น แล้วก็พอออกจากห้องปุ๊บก็ลืมเลย แต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บคือเขากระตือรือร้นอยากเล่นอยากเล่นอีกอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่เห็นเป็นรูปธรรม คือความเปลี่ยนแปลงของคุณครูเกษดาพร ซึ่งเขาเป็นคุณครูที่จบทางวิชาเอกคณิตศาสตร์ก็จริงเขาเก่งมากแต่ว่าเขาสอนไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าเขาจะสอนเด็กอย่างไรให้เด็ก เข้าใจง่ายๆแล้วก็ให้เด็กมีความสุขที่จะเรียนในปีแรกที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เครียดมากเลยไม่ยิ้มแย้มเลยแล้วเวลาสอนเนี่ยก็ไม่มีสื่อการสอน ถ่ายเอกสารอย่างเดียวหาหนังสือมาจากสำนักพิมพ์ต่างๆแล้วเขาก็ถ่ายเอกสารและให้เด็กทำตลอดเวลา ก็เป็นการควบคุมชั้นเรียนได้ในระดับหนึ่งแต่เราพบว่าสุขภาพจิตของครูก็ไม่ดี ของเด็กก็ไม่ดี ทีนี้เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงกับครูท็อฟฟี่ดีเพราะว่าเวลาเรานิเทศเขามันก็เป็น เป็นนามธรรม ก็มาพบโทรทัศน์ครู ก็เลยแนะนำว่า ให้เข้าดูโทรทัศน์ครู
ค่ะปีที่แล้วนะคะก็คือยังจบใหม่แล้วก็ ยังไม่มีประสบการณ์ในการสอนอะไรเลย ก็คือได้รับมอบหมายให้สอนวิชาคณิตศาสตร์เสริม แล้วก็เอ๊ะ สอนยังไงดีก็คือยังไม่รู้ในเทคนิคในการสอนก็คือใช้วิธีการ ให้เอกสารให้ชิ้นงานกับเด็กไปอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารก็คือให้ทำในแบบฝึกหัดให้ทำในใบงานที่เราแจกให้อะค่ะจะไม่มีเทคนิคแล้วก็วิธีการสอนแบบนี้อะค่ะแล้วก็พอทางด้านผอ.นะคะอาจารย์พรรณีค่ะก็คือให้ไปศึกษาเกี่ยวกับโทรทัศน์ครูแล้วก็เอ๊ะ ยังไงคืออะไรยังไงลองเข้าไปดูแล้วแบบเกิดความน่าสนใจเกิดแบบเทคนิคการสอนนี่ขึ้นนะคะก็เลยนำความรู้ตรงนั้นนะคะมาใช้ในการสอนเด็กๆครั้งแรกที่ดูก็คือเป็นตอนของอาจารย์พิสิทธิ์อะค่ะคือตอนบ้านคณิตศาสตร์ซึ่งอาจารย์พิสิทธิ์นะคะ มีกระบวนการเรียนรู้ที่คือเป็นการนำ การจัดการเรียนรู้คือการเชื่อมโยงของสมองซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาค่ะแล้วก็ นำเทคนิคเหล่านั้นนะคะมาใช้มีหลายตอนมากเลยค่ะที่คุณครูยกมาก็คือเป็นกิจกรรมต้นไม้พูดได้อะค่ะ กิจกรรมต้นไม้พูดได้ของอาจารย์พิสิทธิ์นะคะก็คืออาจารย์จะเอาโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์อะค่ะไปติดตามต้นไม้ต่างๆเสร็จแล้วก็คือให้เด็กๆไปหา
เจอโจทย์แบบนี้เสร็จแล้ว ให้จดโจทย์ลงไปในข้อ ที่มีเครื่องหมายอย่างเช่นถ้าเจอแบบนี้ ก็ต้องเป็นข้ออะไรลูก ข้อหนึ่งน้องก็ต้องจดโจทย์ลงไปในข้อหนึ่งพร้อมกับหาคำตอบ ใครครบ10 ข้อก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เสียงเบา พร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ
มาเลยเพื่อน
ใช่ค่ะลูกแล้วก็15บวก5ได้เท่าไหร่น้องเราเขียน
แก้วมีเงิน10 บาทแก้วมีเงิน7 บาทรวมแล้วและ แก้มมีเงินเท่าไหร่ 10 บวก9คราวนี้ข้อ 7
เป็นหาหายซะแล้ว ยืมอะไรลูกพี่ลิลลี่ยืมหน่อยค่ะ
18 19 20 21โอ้ ไปหาข้อ 6 ก่อน มีปลาสีขาว9ตัว สีดำ4ตัว รวมมีปลา สีขาวและสี ดำ กี่ตัว
ใครหาครบแล้ว10 ข้อยกมือปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้สนุกไหมคะ สนุกสนุกนิดเดียวหรือว่าสนุกมากมาก
สอนแบบนี้ทำให้มีความรู้สึกว่า รู้สึกดีค่ะแล้วก็คือ ทำให้แบบดูแล้วว่าเด็กเด็กมีความสุขด้วยแล้วก็ได้รับความรู้ด้วยหลังจากเมื่อก่อนนี่คือพอให้ใบงานเด็กใช่ไหมคะเด็กก็จะแบบหน้าหงิกหน้างอไม่อยากเรียนเบื่อแล้วหน่ายแล้วแต่พอเราปรับวิธีการสอนมาแบบนี้เด็กมีความสุขแล้วก็เด็กอยากจะเรียนทำให้คุณครูก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้นค่ะและหลังจากนั้นก็คือคุณครูทอฟฟี่นะคะก็ได้ไปดูหมวดในพัฒนาครูเป็นชื่อตอนว่าครูคณิตคิดสร้างสรรค์ของอาจารย์ศิรัตน์อะค่ะ เป็นการสอนให้นักศึกษาใหม่อะที่จบใหม่อะค่ะว่าการสอนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องมาสอนในใบงานหรือชิ้นงานแต่จะต้องมีการทำสื่อจัดเตรียมสื่อแล้วก็มีแบบลูกเล่นหรือว่ามีสิ่งที่ เร้าใจหรือว่ากระตุ้นให้เด็กๆมีความสนใจในการเรียนมากขึ้นนะคะ
แกนของกระดาษทิชชู่เนี่ย เราสามารถที่จะถือเดินเข้าห้องเรียนปุ๊บแล้ว เราจะไปสอน คณิตศาสตร์เนี่ยให้เด็กเนี่ย เราจะใช้อันเนี้ย สอนเรื่องอะไรบ้าง
ในตอนนั้นค่ะจะมีอาจารย์พูดบอกว่าเป็นครูคณิตเนี่ยจะต้องมีสื่อเยอะๆจะต้องคิดให้ไกลไม่ใช่คิดแค่ในกรอบจะต้องคิดนอกกรอบอย่างเช่น กระดาษแค่ กระดาษเนี่ย สามารถทำมาเป็นสื่อได้ไหมสามารถทำอะไรได้หลากหลายที่จะให้เด็กเกิดความรู้อะค่ะ
ปีนี้ครูทอฟฟี่แววตาสดใส คือเวลาชั่วโมงสอนก็ไม่มีความเครียดที่ว่าวันนี้เราจะต้องสอนอีกแล้วเหรอแต่ปีที่ผ่านมาถ้าชั่วโมงคุณครูทอฟฟี่ก็เหมือนว่า จะทำยังไงจะผ่านชั่วโมงนี้ไปได้ยังไงเด็กจะมีปฏิกิริยายังไงเขาจะรู้เองว่าสอนกับใบงานกับสอนกิจกรรมมันต่างกันนะคะความสุขมันต่างกันเราดูแววตาเด็กได้เด็ก happy ครูก็มีความสุขนะคะความสุขของครูผู้สอนก็คือเด็กทำกิจกรรมร่วมกับเราเด็กมีความสุขเด็กโต้ตอบเรานั่นแหละคือผลสัมฤทธิ์ของการเรียนดีที่ดีที่สุดค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราก็ชี้ชวนชมเชียร์เลยก็ให้คุณครูทุกคนเนี่ยได้ดูตัวอย่างว่าการที่เราสอนไม่เก่งนั้น ถ้าเรามีแหล่งเรียนรู้ที่เราจะติดตามได้เห็น เป็นของจริงได้เนี่ย ก็จะทำให้คุณครูเนี่ยเก่งขึ้นซึ่งไม่ใช่เฉพาะครูเกศชดาพรคนเดียวอย่างคุณครูภคินพัฒน์เนี่ยเขาสอนวิชาภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ได้สอนเก่งเช่นเดียวกันแต่เขาเรียนเก่งมา ก็ให้ดูโทรทัศน์ครูก็พบว่าเขาเนี่ยไปสอนการออกเสียง ได้ดีขึ้นเลย
สามคำนี้ออกเสียงคล้ายกันเลยใช่ไหมแต่ข้างหน้าขึ้นต้นไม่เหมือนกันเนาะ นี่ดู คำแรกนะครับ ตัว sh ให้นักเรียนห่อปาก ห่อปาก ลองทำครับ shoe นะครับอันนี้คือเราได้คำว่า shoe แล้วนะ shoe แล้วเจอสระใช่ไหม sheep มันก็ต้องอ้าปาก ยิ้มออกไปนะครับ ลองทำ sheep ออกเสียง sheep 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 ประทับใจนะครับ ตอนแรกก็คือตอนการออกเสียงภาษาอังกฤษของอาจารย์ประทุมพรวาดเขียนนะครับ ดูแกสอนแล้วสนุกดีครับ ก็คือว่ามีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย ซึ่งผมไม่เคยนำมาใช้มาก่อน ก็คือผมดูผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็คือมาเห็นที่นี่ก็คือการใช้เสียงห่อปาก คือออกเสียงให้ถูกต้องตามหลักมันนะครับ ซึ่งไม่ได้เน้นเนื้อหามากเกินไป แล้วคือแบบเด็กก็สนุกสนานด้วย
ส่วนตัวนี้นะคุณครูจะออกเป็น ครูจะห่อปากใช่ไหมคะ แล้วพ่นลมยาวออกมาในระหว่างช่องที่มันแคบๆที่ปากเราใช่ไหม
เมื่อก่อนคือผมก็คือสอนไปเลยครับ ก็คือสอนสมมติว่า SH ผมก็ออกเสียงไปเลย แต่ว่าให้เด็กแยกเอง ซึ่งเด็กบางคนเขาก็แยกไม่เป็นนะครับ พอผมได้มาดูเทคนิคของอาจารย์ปทุมพรก็คือ แยกแยะก็คือมาสอนเด็กแล้วเด็กก็แยกง่ายขึ้น สามารถทำเรียนเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับ
ก็จากที่คุณครูได้ดูโทรทัศน์ครูกันเป็นประจำ เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้คุณครูเนี่ยมีความคิด มากมายที่จะผลิตสื่อ ที่แปลกๆออกมา แล้วก็ มีการนำเสนอสื่อ แล้วก็เราก็จะพบว่าคุณครูของเราเนี่ย มีความคิด มากมายจากเดิมที่เขาคิดได้แบบเดิมๆแต่ในปัจจุบันนี้คุณครูคิดได้นอกกรอบและทำอะไรให้เราเห็นว่าคุณครูของเราได้พัฒนาจริงๆ